ไปเดิน China town กัน ตึกสวยๆ สีสัน ตกแต่งตรงถนนสวย ตึกก็สวยทาสีสัน สะอาดสะอ้าน นี่มาแล้ว นี่ China town มีร้านอาหาร China town แหล่งท่องเที่ยวสำหรับนักท่องเที่ยว มีร้านอาหาร มีของกิน ของขาย ของฝาก souvenir สวยๆ ของฝาก ใครอยากได้ของฝากก็มาตรงนี้เลย China town นี่ของฝากเพียบ พวงกุญแจ มีทุกอย่างที่เป็นโลโก้ของสิงคโปร์ นักท่องเที่ยวเยอะนะเนี่ย ไม่ค่อยร้อนวันนี้ไม่มีแดด โชคดีไป นี่มีเครื่องรางของมงคล สวยๆ แดงสวย นี่ โอ้โห ของมงคลสีสัน พัดจีน ตรงนี้จะเป็นร้านอาหารนั่งดื่มชิลๆ